สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันจันทร์ที่ สาม พฤศจิกายนนะคะ สำหรับราคาทองคำก็ร่วงลงมาแรงนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยร่วงลงไปอีก ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสอง เหรียญนะคะ ปิดไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าสอง เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสองร้อยสอง นะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ราคาทองคำก็ร่วงลงมาแรงนะคะ หลังจากที่ บี โอ เจ มีการประกาศใช้ มาตรการ คิว อี เพิ่มเติมนะคะ ก็คือเพิ่มวงเงินซื้อพันธบัตรจาก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านเยน ล้านล้านเยนนะคะ เป็น แปดสิบ ล้านล้านเยนนะคะ ก็ทำให้ค่าเงินเยนเนี่ยร่วงลงมาแรงนะคะ แล้วก็ทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นแรงแล้วก็เร็วมาก ในช่วงเช้าวันนี้เงินดอลลาร์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสามสาม นะคะ ซึ่งเป็นระดับที่สูงสุดในรอบปี ทำให้มุมมองทางเทคนิคของราคาทองคำในช่วงนี้ก็เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ ถ้าหากว่าไม่สามารถที่จะกลับไปยืนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เนี่ย ก็จะเป็นก็จะมีโอกาสลดลงได้อย่างต่อเนื่องนะคะ โดยแนวรับวันนี้ก็จะมีที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แนวต้านที่บริเวณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ เราก็แนะนำให้นักลงทุนที่เปิดเปิด short ไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ปิดทำกำไรบางส่วน แล้วก็ Let Profit Run บางส่วน ส่วน คนที่ไม่มีสถานะนะคะ ก็ไม่แนะนำให้เปิด short บริเวณนี้นะคะ เพราะว่า อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Oversold แล้วนะคะ ก็ก็ควรรอให้ราคา rebound ก่อนนะคะ ส่วนคนที่เปิด short ไว้ก่อนหน้านี้ก็มีจุด stop loss ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ สำหรับข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องอัตราการว่างงานของยูโรโซนในเดือนกันยายนที่ทรงตัวที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับเดือนสิงหาคม อัตราเงินเฟ้อรายปีของยูโรโซนก็แตะระดับ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาจาก ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในเดือนกันยานะคะ แต่ก็ยังต่ำกว่าเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเรื่องของธนาคารกลางรัสเซียนะคะ ที่ได้ปรับเพิ่มขึ้นอัตราดอกเบี้ยเป็น เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งเป็นอัตราที่ขึ้นแรงมากนะคะ อันนี้ก็เพื่อทำให้เพื่อที่จะทำให้ค่าเงินรูเบิลเนี่ยกลับมาแข็งค่านะคะ หลังจากที่อ่อนค่าลงมาแรงมาก ส่วนตัวเลขสหรัฐในวันศุกร์นะคะ ก็ มีดัชนีราคาผู้บริโภคเดือนกันยานะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับที่คาดการณ์ รายจ่ายผู้บริโภคติดลบไป ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ รายได้ผู้บริโภคบวก สอง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ดัชนี พี เอ็ม ไอ ในเขตชิคาโกอยู่ที่ หกสิบหกจุดสอง นะคะ ดีกว่าคาด ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนตุลาคม โดยมหาลัยมิชิแกนอยู่ที่ แปดสิบหกจุดเก้า อัตราเงินเฟ้อคาดการณ์เดือนตุลาคมอยู่ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์นั้นปิดบวกได้ปิดบวกได้แรงนะคะ ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งศูนย์ ก็ทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์นะคะ ปิดไปที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบจุดห้าสอง ส่วน ค่าเงินบาทนะคะ ก็อ่อนค่าลงมาที่ สามสิบสองจุดห้าแปด นะคะ เงินบาทอ่อนค่าลง ในขณะที่ดัชนี Dollar Index ปิดไปที่ แปดสิบหกจุดเก้าสอง ก็แข็งค่าขึ้นมา แต่เช้านี้ก็ยังแข็งค่าต่อนะคะ อยู่ที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสามสาม ส่วนเงินเยนก็อ่อนค่าลงแต่ระดับต่ำสุดในรอบเกือบเจ็ดปีนะคะ ราคาน้ำมันดิบใน ไนเม็กซ์ร่วงลงเป็นวันที่สี่ติดต่อกันนะคะ ลดลงไปอีก ศูนย์จุดห้าแปด เหรียญนะคะ ปิดไปที่ แปดสิบจุดห้าสี่ ราคาน้ำมันดิบเบรนท์ก็ร่วงลงอีก ศูนย์จุดสามหก เหรียญนะคะ ปิดไปที่ แปดสิบห้าจุดแปดแปด เหรียญนะ ส่วน Dollar Index นะคะ ก็มีแนวโน้มเป็นขาขึ้นนะคะ หลังจากที่สามารถผ่านแนวต้านเดิม แล้วก็ทำสถิติสูงสุดใหม่ได้นะคะ แนวโน้มก็เป็นขาขึ้นอย่างแข็งแกร่ง ก็แนะนำให้ trading long เมื่อราคาอ่อนตัว แนวรับมีที่ แปดสิบหกจุดเจ็ด แล้วก็ แปดสิบหกจุดศูนย์ นะคะ แนวต้าน แปดสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ แปดสิบแปดจุดศูนย์ ส่วนเงินบาทนะคะ เงินบาทภาพกราฟรายวันก็อ่อนค่าต่อเนื่องนะคะ แต่แนวโน้มยังเป็น sideway ในกรอบนะคะ ก็แนะนำให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แนวรับมีที่ สามสิบสองจุดสาม แล้วก็ สามสิบสองจุดหนึ่ง แนวต้าน สามสิบสองจุดหก แล้วก็ สามสิบสองจุดเจ็ด นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพกราฟรายวันก็แกว่งตัวสร้างฐานบริเวณ แปดสิบสี่ถึงแปดสิบเจ็ด ถ้าหากว่าราคาเบรกไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ราคามีโอกาสที่จะวิ่งได้แรง แนวรับมีที่ แปดสิบสี่จุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบสามจุดศูนย์ แนวต้าน แปดสิบแปดจุดศูนย์ แล้วก็ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ นะคะ ให้รอ follow เมื่อ break out ออกจากกรอบนะคะ ส่วน ส่วน Single Stock นะคะ เค ที บี แซด สิบสี่ ภาพกราฟรายวันสามารถดีดตัวขึ้นจากจุดต่ำสุดได้อย่างต่อเนื่อง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังอยู่ในแดนลบนะคะ จึงมองว่าราคาจะเคลื่อนไหวแบบ sideway แนวรับมีที่ ยี่สิบสามจุดศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบสองจุดห้า แนวต้าน ยี่สิบสี่จุดศูนย์ แล้วก็ ยี่สิบสี่จุดห้า ให้ trading ในกรอบ แจ๊ส แซด สิบสี่ นะคะ ภาพกราฟรายวันมีโอกาสดีดตัวขึ้นได้ต่อ แต่แนะนำให้ขายทำกำไร เมื่อราคาดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านที่บริเวณ เจ็ดจุดเจ็ด นะคะ เนื่องจาก อาร์ เอส ไอ เข้าเข้าเขต overbought แล้ว แนวรับมีที่ เจ็ด บาท แล้วก็ หกบาทแปดสิบ แนวต้าน เจ็ดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทแปดสิบ นะคะ ก็ให้ขายทำกำไรนะคะ แล้วก็รอซื้อใหม่เมื่อย่อตัว ส่วน ที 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 เอ แซด สิบสี่ เอ็กซ์ นะคะ ก็ ชนแนวต้านที่เส้น Moving Average ยี่สิบ วันแล้วนะคะ ทำให้มีแรงขายออกมา ราคาในระยะถัดไปก็จะแกว่งแบบ sideway แนวรับมีที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบจุดหก แนวต้าน ยี่สิบสองจุดห้า แล้วก็ ยี่สิบสามจุดศูนย์ นะคะ ให้ trading ในกรอบ ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ สามารถ ทะลุดิดขึ้นทะลุระดับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของ Fibonacci Retracement ขึ้นไปได้นะคะ โดยได้รับแรงหนุนจากการประกาศ มาตรการ คิว อี เพิ่มเติมของ บี โอ เจ นะคะ ทำให้ภาพรวมในช่วงของในช่วงการปรับฐานอยู่ในลักษณะ sideway นะคะ โดยสามารถ rebound ต่อได้ถึงบริเวณ หนึ่งพันหกสิบ จุด ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดนะคะ แม้ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นสู่ระดับสูง แต่ อาร์ เอส ไอ อยู่ในเขต Overbought แล้วนะคะ เราก็ให้ trading long แนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบสอง แนวต้าน หนึ่งพันหกสิบ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบ ซีรีส์ แซด สิบสี่ แนวรับมีที่ หนึ่งพันสี่สิบหก แล้วก็ หนึ่งพันสี่สิบ แนวต้าน หนึ่งพันหกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดสิบสอง นะคะ สำหรับ ตัวเลขเศรษฐกิจวันนี้นะคะ ก็จะมีการประกาศตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคนะคะ และวันที่ ห้า พฤศจิกาก็จะมีการประชุมกนง.กำหนดนโยบายการเงิน หก พฤศจิกามีการประกาศตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค สำหรับ <coughs> ข่าวในประเทศนะคะ ก็มีนักเศรษฐศาสตร์ของจุฬาเปิดเผยว่าเศรษฐกิจโลกยังมีปัญหาและปีหน้าก็อาจจะโตได้เจ็ด เอ่อ ได้ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนเศรษฐกิจไทยก็ยังต้องพึ่งการลงทุนภาครัฐนะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ